ข่าวด่วนนะครับ ตอนนี้ RoV ได้ทำการแก้ระบบรายงานผู้เล่นแล้วก็ระบบนับคะแนนแต้มของฮีโร่แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเกมได้มีดราม่านะครับโดยพี่ดอยเซอร์นะครับเขาได้ออกมาพูดถึงว่าเกม RoV เนี่ยกำลังจะพังเนื่องจากว่าระบบรายงานผู้เล่นสุดกากนะครับแล้วก็ระบบการนับคะแนนแปลกๆรวมถึงบั๊กต่างๆนานาของเกมนะครับทำให้ผู้เล่นจำนวนมาก ได้ออกมาเรียกร้องให้ทีมงานแก้ไขนะครับซึ่งทางทีมงานเองก็ไม่นิ่งนอนใจต่อปัญหานี้ แล้วก็วันนี้นะครับเกมได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาทดลองให้ดูนะครับว่าเล่นไป 5 เกมเนี่ยเราจะสามารถรายงานผู้เล่นติดกี่เกมมาเดี๋ยวมาหาหนูทดลองเลยดีกว่า ในช่วงที่ผมเล่นเนี่ยครับเกมก็มีอีเวนต์แจก skin ฟรีนะครับนี่ครับขออนุญาต cap ไว้ก่อนนะคนเล่น skin ฟรีกันเต็มเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีฝีมือนะครับแต่อยากเล่น skin สวยๆนะผมซึ่งผมก็รอรายงานเลยเจอกูแน่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับกดเลนมาเป็น Omen off lane นะครับชนมูลาดนะครับถามว่าชนะไหมชนะแน่นอนครับตัวผมชนะทางนะครับช่วงต้นเกมไม่เท่าไหร่ครับมันผมจะพอสู้ได้แต่ late game ครับรู้สึกว่าเพื่อนจะเริ่มมีอาการนะครับไม่เจอนานๆมันเริ่มมีอาการนะครับเริ่มเดินไปแจกนะครับแล้วก็เพื่อนเนี่ยออกอาการไม่เท่าไหร่นะครับแวนผมมาดันออกเกมออกอาการยังพอทนออกเกมผมพอเลย เกมนี้รับ fight ทำเลนแยกดันทุกอย่าง kill เต็มที่ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเราที่ บึ้ม แพ้ไงรอเฮียอะไรอะ
ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
พอมาถึงผลสรุปหน้าเกมนะครับทุกคนครับทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าแวนออกผมก็ต้องรายงานใช่ไหมใช่ครับแต่ผมจะไม่รายงานแวนแค่ตัวเดียวครับเพราะว่าผมจะมาทดสอบระบบเกมที่ได้ทำการปรับมาใหม่นะครับว่ามันสามารถรายงานผู้เล่นอื่นและยังติดอยู่หรือเปล่าผมเนี่ยก็เริ่มจากการรายงานแวนก่อนเลยนะครับ AFK โยนเกมก่อกวนครับเอาไปครับ-8กูสะใจชิบหายเลยไหวพวก AFK อย่างเงี้ยส่วนคนต่อมาครับคีล่าครับป่าเดินไปแจกและมาบอกทีหลังว่าเล่นป่าไม่เป็นทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้สู้มูลาดแต่บอกให้แบนมูลาด เนี่ยเรียบร้อยครับรายงานไม่ได้ครับคีล่าเอ้ยเกมทำดีขึ้นนะแสดงว่าคนต่อไปไม่น่าจะติดแล้วลิเลียครับ เอ้ยรายงานช้าดีกว่าแม่งแจกเอ้ยผมว่าจริงๆแล้วคนไทยใจดีครับแต่อย่าให้มีครั้งที่2นะครั้งนี้ผมจะปล่อยผ่าน
ให้มีครั้งที่สองนะ
แล้วเดี๋ยวผมรายงานมูลาดต่อนะครับหมั่นไส้ส่วนตัวนะเฮ้ย โอ้โหคนไทยอย่างนี้เราต้องให้อภัยกันดิไม่ให้อภัยสังคมเกมจะดีขึ้นกันได้ไงวะโอเคครับปล่อยผ่านนะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
มาต่อกันเกมที่2ครับเกมนี้กดมาเป็นฟลอเรนติโนครับชนเลนกับแอตทิดนะครับซิลมาลุมครับจังหวะนี้แต่ผมว่าชิวๆครับ rank Diamond ไม่น่ามีอะไรยากยกเว้นตามเมื่อกี้ที่เพื่อนโง่ไปหน่อย นี่ครับส่วนเข้ามาครับผมมั่นใจจัดนะช็อตอะไรวะเอ๊ะอะไรวะพูดอะไรวะมั่นใจจัดนะครับช็อตนี้ได้มา2ตัวนะครับหลังจากที่ผมดวล 2-1 ชนะแอตทิดกับซิลนะครับรู้สึกว่าซิลจะของขึ้นอีกรอบนึงนะครับเอาผมแต่ผมก็ไม่ตายนะครับแอตทิดเห็นผมยืนนิ่งครับคิดว่าผมออก AFK แต่จริงๆไม่ใช่ครับเป็นเชิงจิตวิทยาทางเกมนะครับผมได้ทำการล้ำส่วนแอตทิดไปนะครับหลังจากนี้มาทุกคนจะเห็นอาการผิดปกติของแอตทิดผมว่าไม่น่าเป็นที่แอตทิดตัวเดียวนะครับน่าจะเป็นที่ซิลด้วยนะครับหลอนจัดนะครับอยากจะวัดนะครับทั้งนั้นที่รู้ว่าตัวไงมันก็แพ้ฟอร์เรนนะครับหรือบางทีเขาอาจจะออกนะครับผมก็ถ้าเกิดไปว่าเขาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าแอตทิดนะครับแกอยากจะบวกกับผมนะผมก็เลยจัดไปให้นะครับรำดอกชุดหนึ่งนะครับก็ตายไปนะก็คือเอาง่ายๆอ่ะมีอาการเหมือนเพื่อนผมตายแล้วอ่ะสู้ไม่ได้แม่งก็จะบวกอย่างเดียวอ่ะนะผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนที่เขาอยู่ rank Diamond เนี่ยถ้าเกิดเขาสู้ไม่ได้เนี่ยทำไมเขาต้องสู้ด้วยแค่เขาเปลี่ยนความคิดใหม่จากที่แบบสู้ไม่ได้ถอยไปเคลียร์ creep แค่นั้นพอผมว่าเขาตั้งรับได้ดีเลยและเผลอๆจะสวนชนะผมด้วยตัดภาพมาช่วง fight สุดท้ายของเกมนะครับเกมนี้ค่อนข้างจบไวนะครับเพราะว่าเขาเดินมาเขาเรียกว่าประเคนเรียกเดินมาถวายเลยพูดงี้ดีกว่าผมเดินเข้าไปลำฟรีนะครับก็กดดาบ ดิมิเชอร์นะครับได้ไวโอมาแต่ว่าตอนนี้ผมก็ตายไปนะแต่ว่าเกมนี้ก็คือชนะแล้วเพราะว่าป้อมเขา โดนดันหมด barrack แล้วนะครับก็เสีย barrack บนนะเขาตาย5ด้วยหลังจากนั้นย้อนก็ตีป้อมนะครับแล้วก็บึ้ม ชนะเว้ยชนะเว้ยดาวกูดาวกูโอเคครับตัดภาพมาที่หน้าสรุปสกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้แอดติดเขาเดินมาแจกบ่อยเกินนะผมเลยจะลองรายงานนะแต่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามผมรู้จะรายงานติดหรือเปล่า ปึ๊บครับรายงานไม่ติดครับโอ้โหแจกขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ให้ผมรายงานนั้นเอาซิลอีกสักคนหนึ่งแล้วกันครับซิลนี่ก็นะครับวันๆไม่ฟาร์มนะครับหาแต่บวกอย่างเดียวนะคิดว่าตัวเองชนะ แต่ว่าโอเคไปเพื่อน หนูทดลองของฉันไม่ได้อีกแล้วอุ้ยเกมทำดีอะแต่คนที่เหลือผมจะไม่รายงานนะครับถือว่าเขาเล่นดีอยู่มาครับเข้าสู่เกมที่3นะครับเกมนี้มีน้องสาวผมมากดด้วยนะครับน้องเล่นดอเรียนนั่นเองเย่
เฮ้ยแต่เขามากันเป็นคู่แล้วเขาอาจจะช่วยกันก็ได้ไงน่ากลัวนะเว้ย
ถามว่าทำไมตานี้กดมาเป็นทาชิป่าล่ะครับเพราะว่าดาร์ฟมาแก้โบบารอนนะครับนี่ครับตีดาร์ฟอยู่แล้วก็โบบารอนเดินเข้ามาเหมือนจะพยายามลาดเรานะครับผมก็ปาดไปทีนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บ stack ใหม่อีกรอบแต่รอบนี้ผมจะไม่ปาดดาร์ฟนะครับแต่จะเลือกที่จะไปปาดโบบารอนแทน
สามบนสาม
ฟึบขอตีหน่อยหนึ่งที ไม่ตีแล้วเว้ยกระโดดใส่แม่งเลยครับจังหวะนี้มาหลอดช่วยเราโดดมานะครับผมก็ตีไปมาหลอดกด execute ใส่มานะครับ ปาดลิเลียครับเรามี true damage 2ตัวลิเลียจะรอดไงโอ้โห2ปาด2ปาดที่ภูมิใจขอบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นสนุกที่สุดแล้วเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นเกม4เกม5แต่ว่ามันสนุกอ่ะเพราะว่าทีมตรงข้ามอ่ะเขาตึงเว้ยเขาเล่นกันเป็นแทบทุกคนเลยไวโอเนี่ยก็เก่งนะเก่งมากเลยผมพยายามจะล้วงแต่ว่าฝีมือผมยังไม่ถึงนะครับก็เลยล้วงเขาไม่ได้นะเนี่ยตอนนี้คือหมด
เฮ้ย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 อย่าอย่าดิ
skill นะ
เฮ้ย
มาหลอดอาจจะงงๆว่าทำไมผมไม่เข้าผมไม่มี skill นั่นเองนะครับแล้วก็โดนไวโอเก็บไป ผมอัดคลิปมาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมลืมสังเกตว่าไอ้ข้อความที่ผมได้บอกไปเนี่ยว่าเกมมันแก้ระบบรายงานแล้วก็ระบบนับคะแนนผู้เล่นเนี่ยจริงๆผมอ่านผิดทุกคน แม่งแก้แค่ระบบนับคะแนนมันยังไม่แก้ระบบรายงานเอ้าแล้วทำไมตาที่แล้วผมรายงานไม่ติดวะนั่นแหละเรื่องฮาวันนี้คือกูทำคลิปมาครึ่งคลิปแล้วกูเพิ่งเห็นว่าจริงๆมันยังไม่ได้แก้แต่บางตามันก็รายงานติดนะบางตามันก็รายงานไม่ติดหรือจริงๆแล้วเขาอาจจะแก้แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนบอกมาถึงบทสรุปท้ายเกมของเกม3นะครับหลังจากยื้อกันมาราวๆ21นาทีนะครับผมก็ทำการเปิดเข้าไปไล่ไวโอก่อนหวังจะเอา
ไวโอน ขึ้นมาปะวะ ไม่ทันแล้วแหละ
carry เขานะครับปิด carry ได้ก็มีชัยนะ
กระโดดย้ำย้ำอีกรอบ
รอเรียเรียนติให้มาหลอดโดดได้2รอบนะครับมาหลอดก็โดดเข้าไปเคมาหลอดได้มาเพิ่มนะครับฟินิกนิดนึงเรียบร้อยได้ฟินิกมาเหลือไวโอตัวเดียวพยายามจะกิ้งกลับมากันแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ไปไหวแล้วเว้ย
ผมก็ตัดสินใจพีชีพแล้วนะเพราะว่าให้เพื่อนเราจบได้แล้วก็เรียบร้อยครับเกมนี้เป็นชัยชนะของเราชนะต่อเนื่อง2ครั้งและตัดมาที่หน้าสรุปเกมครับผมเลือกที่จะกดรายงานโบบารอนนะด้วยสกอร์1-10ของเขาที่ผมคิดว่าแบบนี้ต้องโดนแน่ๆครับ1-10แจกขนาดนี้ยังไงก็โดนนะ
เย้
ผมก็ใส่ตามไปที่มันสมควรจะโดนนะครับแล้วก็ติ๊กการเลือกตำแหน่งไปเอาชัวร์นะครับได้แล้วครับ3คะแนนโบบารอนรายงานติดนะ
ข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย
แล้วก็ต่อไปเป็นเทวนานะครับผมสังเกตการเล่นตอนนี้เขาค่อนข้างจะเดินไปแจกแล้วก็ไม่ค่อยฟังทีมนะครับเวลาทีมให้สัญญาณเนาะผมก็รายงานไปโอเค เฮ้ยได้เฉยเลยว่ะเฮ้ยเอาดีสรุปมันแก้หรือมันยังไม่แก้ทำไมบางตารายงานได้บางตารายงานไม่ได้วะงง และแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เกม 4 นะครับเกมนี้ผมเล่นมาเป็นแวนเพราะอยากเล่น skin นะน้องก็เล่นดอเรียให้เหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้มี fight ครับอิโลเมียนติโดน3ค่อนข้างสวยนะครับผมก็มั่นใจตรงนี้นะก็เลย flicker เข้าไปปิดไวโอเรียบร้อย ตอนนี้ค่อนข้างจะจบไวเหมือนตาที่ผมเล่นฟอร์เรนนะครับเพราะว่าทีมเราเนี่ยค่อนข้าง fight กันดุนะบีแจนก็เล่นดีทุกคนเล่นดีหมดเลยทีมเรา
ตามไม่ทันตามกูไม่ทันเลยสัส อีโม่
ทำให้สามารถทำเกม snowball แล้วก็ ทำให้เกมนี้จบไปค่อนข้างเร็วนะครับมาครับ fight สุดท้ายก่อนจบเกมนะครับผมทำการซอยบิโลไปนะครับด้วย damage อันแรงของแวนนะตัวมันเก่งต้นเกมแต่ไปที่ยังไม่เกินต้นเกมกลางเกมมากมันก็ยังเก่งนะครับผมว่า late game มันก็ยังเก่ง ได้มา3ได้มา4ได้มา5ครับเรียบร้อยครับจบบ้านครับตานี้เป็นชัยชนะของเรามาครับหน้าสกอร์สรุปเกมตอนนี้ทีมเขาเล่นมั่วอยู่ประมาณคน 2-3 คนนะครับผมก็เปิดไปที่บิลโลก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่สิไบรอน ขอโทษทีก็กดรายงานไปตอนนี้นะครับเรียบร้อยครับ4คะแนนนะเพราะว่าเขาค่อนข้างแจกนะครับ ส่วนอีกคนก็ขอเป็นอาดูอินแล้วกันนะครับอันนี้เขาก็เปิดไฟมั่วไปนิดนึงนะครับลองทดสอบดูนะไม่จริงๆไม่อยากจะรายงานหรอกอ๋อไม่ได้รายงานอาดูอินไม่ได้นะครับอีกคนครับอเลสเตอร์ครับมาด้วยกันนะครับ ก็รายงานไปครับ ติดไหม เฮ้ยติดทำไมอาดูอินไม่ติดอเลสเตอร์ติดงง และแล้วเกมสุดท้ายก็มาถึงนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยหอย
เฟนิกไม่เล่น carry นะครับเฟนิกป่าแต่ผมหยิบยีน่ามาเล่น carry เดี๋ยวตานี้ก็จะโดนรายงานเองนะครับเปิดเทลไปก่อนนะครับเวเลสอย่าหวังจาหนีอย่าหวังจาหนีนะครับปัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยได้ kill เว้ยบาสอย่าทำผมอย่าตามผมจังหวะนี้มาดักเทลครับสะบัดไปทีนึงได้เทลครับโอ้โหยีน่า burst ไปจัดยืนชาร์จหน้าๆด้านๆกันตะยาเลยนะครับทีนึง
สู้ๆ
บึ้มสะบัดสวนเรียบร้อยถามว่าทำไมตานี้กดยีน่านะครับเพราะว่าผมมาเจอบัตกับเวเลสนะเขาเป็นเวเลส roam แล้วก็เป็นบัตเตอร์ไฟปลา อะไรอะบัตเตอร์ไฟปลาเอ้ยเฮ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 ้ย flick ใส่มัน flick ใส่เลยว่ะหูนิดเดียวดีนะมันเป็นเลงดอเรียที่ผมบอกไปนะครับฝั่งเรามี carry แล้วผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ายีน่าได้เปรียบเวเลสได้เปรียบบัตเตอร์ไฟนะครับ
ได้พลังเพิ่ม
fight สุดท้ายนี้ก็เพื่อนเราก็เปิดกันนะครับเฟนิกพยายามจะล้วงบัตครับแต่ว่าโดนสะบัดทีเรียบร้อยครับหายนะบัตก็ทำอะไรไม่ได้นะเจอยีน่าอย่างนี้เวเลสก็ด้วยครับ
ซูเปอร์ แม น อย่าทำเพื่อน
พยายามจะล้วงผมหลายรอบแต่ก็
อย่าทำเขานะ ยุ่งกับเขานะ
ล้วงไม่ได้อะยีน่ามันอึดอะมันแรงอะอย่าว่าแต่ carry อย่าว่าผมเอามายืนเลน carry เลยผมกระโดดใส่เทลทีเดียวก็หายเนี่ยเวเลสเข้ามาอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับโดนสะบัดตาย
เห็น แป๊บนึง นี่มันจะเล่นเพื่อน
เหลือเทลคนเดียวครับจังหวะนี้ผม call กับบีแจนเพื่อนผมนะครับว่าให้ขึ้นรถไปแล้วก็กระทืบเทลเลยนะครับคาบ้านนะบอกว่าเทล
อยู่ไหนวะ มันฟิกไปยัง
flicker ไปแล้วแต่จริงๆเทลยังไม่ flick นะครับ
อย่ายุ่งกับเขานะ
แล้วก็ flick ไปแล้วครับเรียบร้อยครับเทลอยู่ในบ่ออย่างนี้ก็ไม่รอดครับโดนสะบัดหายนะ
อย่ายุ่งกับเขานะ
แล้วเกมนี้ก็เป็นชัยชนะของเรานั่นเองครับเล่นมา5เกมนะครับแพ้เกมแรกเกมเดียวนะครับที่เหลืออีก4เกมชนะหมดก็ค่อนข้างดีนะครับมาถึง
ผลไหม
แฟนได้นะเนี่ย
หน้าสรุปเกมนะครับตอนนี้ผมก็จะเปิดเป็นซูเปอร์แมนคนแรกเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เขาเข้าค่อนข้างบ้านะ
ผักต้นสี่อ่ะ
ก็ ติ๊กไปนะครับ อุ้ย4คะแนนได้เฉย เอาดี ก็ผมจะสรุปให้นะครับ สั้นๆว่า คือเกมมันน่าจะยังไม่แก้ครับ หรือว่าอาจจะแก้
เฮ้ยร้องแล้วเนี่ย
แล้วนะก็เขาไม่ได้บอกนะ
ร้องแล้ว
เขาบอกแค่ว่าแก้รายงานระบบคะแนนนับเม็ดเฉยๆ ระบบแต้มฮีโร่ ซึ่งผมเองก็ยังสรุปไม่ได้นะครับว่ามันจะแก้ตรงนี้จริงๆจังๆเมื่อไหร่ดูดิทุกคน
พี่ อันนี้ยังไม่แก้
ผมแค่ติ๊กรายงานเขาก็เสียคะแนนกันแล้วบางคนก็รายงานได้
สองตัว
บางคนก็รายงานไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากเกมด้วยนะ รีบๆแก้นะครับ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป หรือถ้าเกิดแก้แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ก็ทดสอบให้ดูนะ เรื่องการรายงาน